สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นิดหน่อยนะครับ คือพรุ่งนี้จะเท footing นะครับ ข้างหลังผม นะครับ เท footing เสาสองหลังนะครับ นะครับ ก็ก่อนเทนะครับ ก็มาตรวจงานนะครับ ว่ามีอะไรต้องตรวจบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ควรนัดปูนตอนเช้านะครับ คือเคสเนี้ย คือมีบทเรียนมาแล้วนะครับ นัดปูนตามช่างนะครับ ช่างเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนัดเย็นนะครับ เย็นนะครับ และข้อแรกเนี่ยคือฝนมันจะตกนะครับ ตอนเย็นเนี่ยบางทีฝนมันชอบตกนะครับ แล้วก็ อีกเคสหนึ่งก็คือเวลาช่างนัดเนี่ย เวลาปูนมาเนี่ย บางทีงานเขายังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ตรวจนะครับ อาจจะตรวจไม่ดีนะครับ เพราะว่า ปูนมาก็รีบเทรีบเทนะครับ ไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรนะครับ อย่างเคสผมเนี่ยหลังแรกเนี่ยเรื่อง footing เนี่ย ก็คือมีแบบแตกแบบอะไรนะครับ ก็คือแบบ footing เนี่ยใช้ก่อเอานะครับ เคสแรกก็คือให้ช่างนัดปูนนัดอะไรนะครับ เขาก็รีบๆทำนะครับ เสร็จจะได้เบิกค่างวดค่าอะไรของเขาเนี่ย นะครับ พองานยังไม่เรียบร้อยเนี่ย ปูนมาก็รีบๆกันก่อปูนยังไม่ทันแห้งเลยอะไรอย่างเงี้ย พอมาเทนะครับ แบบก็แตก 2-3 แบบนะครับ ก็ต้องมานั่งแก้กันหน้างาน โอ้ดูแล้วไม่เรียบร้อยนะครับ แก้กัน ก็โอ้เซ็งนะครับ ก็มีประสบการณ์หลังแรกนะครับ เลยเอามาแชร์นะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ ก็ตรวจแต่ละหลุมนะครับ ก็ควรจะค้ำยันให้ตรงนะ อันนี้ตอนแรกช่างเขาก็ไม่ได้ค้ำนะครับ ผมก็ให้ช่างเขาค้ำแต่จริงๆแล้วมันก็ ไม่ได้มีผลอะไรกับเสาหรอก นะครับ แต่ก็ควรให้มันตรงนะครับ ถ้ามันไม่ค้ำเนี่ยมันจะเอ็นนะครับ แล้ว footing เนี่ยมันเหมือนมันจะเบี้ยวมันจะเอ็นไปเอ็นมาอย่างเงี้ย ก็ให้ค้ำหน่อย ครับ อันนี้ก็ให้ยึด ไฟหากันหมดเลยแล้วค้ำด้านหลังนะครับ ก็โอเค นะครับ แล้วก็ดูที่หลุมนะ วัดขนาดหลุมวัดขนาดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เอาเศษปูนข้างในหลุมเนี่ยควรเอาออกนะครับ ควรเคลียร์หลุมให้สะอาดนะครับ เอาเศษปูนเศษอะไรออก อันนี้ก็ยังมีขี้ๆมันอยู่นะ ก็เล็กน้อยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เล็กน้อยไม่เท่าไหร่ แล้วก็เหล็กเนี่ย ไม่ควรติดกับพื้นนะครับ อันนี้เทลีนนะคือถ้าเทลีนก็ไม่ควรติดพื้นปูนข้างใต้นะครับ อันนี้จะมีเสาเข็มรองอยู่ นะครับ เสาเข็มรองอยู่ไม่ให้มัน ลีนมันติดพื้นปูน ไม่ใช่ ไม่ให้เหล็กมันติดพื้นปูนนะครับ อย่างอันเนี้ยค้ำไว้นะครับ ให้เสามันตรงนะครับ แต่ว่าตอนเทเนี่ยก็ต้องเอาออก เนี่ย เพราะว่ามันจะปักคาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตอนเทก็ต้องเอาออกนะครับวันนี้คาไว้ให้มันตรงเฉยๆเนี่ยครับเราควรมาตรวจดูทุกหลุมนะ วันนี้จริงๆก็มาช้านะครับ ช่างผู้รับเหมาก็กลับบ้านกันไปหมดแล้ว ก็ยังไม่ถูกใจนะ มาช้าไปหน่อยมาตรวจช้าไปหน่อยเมื่อเช้าก็มานะครับสากำกับไว้แล้ว ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ นะครับ ยังมีเศษปูนเศษอะไรอยู่นะครับไม่ยอมเก็บออกให้หมด ผมก็ต้องมานั่งเก็บนะครับ ว่าพรุ่งนี้นัดปูนนัดเช้าด้วยจะรอให้เขามา เก็บตอนเช้าเนี่ยคงไม่ทันแล้วครับ ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ นะครับ ก็นะมาแชร์กันประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเรานัด ปูนเช้าเนี่ยเราจะมีเวลาตรวจงานให้ช่างจบ ภายในวันนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาเร็วๆมาตรวจเร็วๆหน่อยตอนช่างอยู่อะไรเงี้ยสักบ่ายสามบ่ายสี่เงี้ย เราจะได้บอกให้เขาแก้ไขเลยวันนี้ผมมาเกือบ6 โมง ช่างกลับไปแล้ว <laughs> โอ้ยมาช้าเซ็งเซ็งเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเทฟุ้ตติ้งนะครับที่เราต้องตรวจดูนะครับ ก็ บางทีเราฝากไว้กับช่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะทำไม่ถูกทำไม่ถูกใจเราหรือว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยกำกับคอยอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็พรุ่งนี้เตรียม เท นะครับหลังที่2หลังที่3นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสร้างบ้านขายนะครับ สร้างบ้านขายเริ่มต้นจาก1หลังก็ได้นะครับ มีทุนก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะเนี่ย ในใจคิดไว้สร้างหลังแรกเสร็จขายเนี่ยก็ค่อยขึ้นหลังที่2หลังที่3นะครับ พอดีเรามีงบนะครับ ก็ขึ้นหลังที่2หลังที่3ก็แยกทำได้นะอย่างเงี้ยผมจ้างเฉพาะโครงสร้างนะครับตารางเมตรละ1,000เนี่ย จ้างเฉพาะโครงสร้างในตารางเมตรละ1,000นะครับไม่ได้เหมาทั้งหลังหลังแรกอะ หลังแรกเหมาทั้งหลัง เหมาทั้งหลังไม่รวมฝ้าสีไฟนะครับไม่รวม3อย่างเนี้ยตารางเมตรละ 2,700 เฉพาะค่าแรงนะ แต่หลังเนี้ยผมว่าจะแยกทุกอย่างเลยโครงสร้างอะไรพวกเนี้ย แล้วโครงสร้างตารางเมตรละ1,000เราแยกได้อีกนะแยกแบบ footing เงี้ยสมมุติเรามีงบแค่ footing เงี้ย footing ก็ อาจจะ 40,000 ไม่ใช่ถ้า80ตารางเมตรมัน 80,000 ใช่ไหม 80,000 ก็ต้องหาร3 30,000เนาะ อาจจะ footing ก็เป็นงวดที่อาจจะน้อยสุดนะครับ 30,000 30,000 90,000ไม่ได้เว้ย ก็ลองคูณดูนะครับเนี่ยแยกทำแต่ footing ก็ได้นะ อาจจะ 30,000 หรือว่า 25,000 เนี่ยช่างเขาก็เอาครับเอาหมดแหละ พอเรามีงบเราก็มาทำคานก็อีก 30,000อะไรเงี้ย 30,000 30,000 20,000นะครับ ฟุ้ตติ้งเนี่ยงวด footing อ่ะจะน้อยสุดนะครับ ก็จริงๆช่างเขาอยากเอาเท่ากันแหละ แต่ว่าไม่ได้ footing งานมัน ง่ายสุดนะครับ เราก็ต้องให้น้อยสุด อาจจะสมมติในบ้านเนี้ย80 ตารางเมตรนะครับ80 ตารางเมตร ถ้าพื้นโครงสร้างเนี่ยก็ 80,000 สมมตินะ อันนี้เรื่องจริง <laughs> งงๆนะครับ ถ้าเราจะแยกจริงๆอ่ะ สมมติเฮ้ยเรางบไม่พอเว้ย เอาแต่ footing ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย เอาแต่ footing ก็ footing 20,000 โอเค เท footing เสร็จก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เรามีงบอีก เราก็ทำคานนะครับ ทำคานก็ 30,000นะครับ แต่จริงๆแล้วนี่คือราคาค่าแรงนะ ไม่รวมปูนไม่รวมอะไรนะ โครงสร้างจริงๆก็หลังหนึ่งประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าแรงกับค่าของนะครับ ก็ลองหาร3ดูอะไรประมาณเนี้ย นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สร้างบ้านขายครับ ง่ายกว่าที่คิดนะ ผมก็มือใหม่นะครับ เริ่มหลังแรกเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ